สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ เพียงแค่ยินยอมเท่านั้นก็เข้าสวรรค์ได้ทันที พิสูจน์ได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอให้ตายก่อน ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ ได้บอกว่า เพราะพระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอาณาจักรของความมืด และทรงนำเราย้ายเราเข้ามาสู่อาณาจักรของพระบุตร พระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ในพระบุตรพระเยซูคริสต์นี้ เราได้รับการไถ่บาป คือการอภัยโทษบาปของเรา การผ่าตัดทางวิญญาณของพระเจ้าก็คือการย้ายวิญญาณของผู้ที่เชื่อในข่าวดีของพระเยซูคริสต์ออกจากที่เดิม คือในอาดัมมาสู่ในพระคริสต์ จากอยู่ในความตายมาอยู่ในชีวิตในพระเยซูคริสต์ จากการเป็นทาสมาเป็นลูกของพระเจ้า ออกจากอาณาจักรแห่งความมืด มาสู่อาณาจักรสว่างของพระบุตร พระเยซูคริสต์ที่รักของพระองค์ ก็คืออาณาจักรสวรรค์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วในโลกวิญญาณ เพียงแค่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ซึ่งเท่ากับว่าเรายินยอมให้พระเจ้าเข้ามาผ่าตัดวิญญาณของเรา ย้ายเราเข้ามาอาศัยอยู่ในพระคริสต์ ซึ่งเรียกว่ายินยอมรับการบัพติศมาเข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์ เข้าสู่กระบวนการการบังเกิดใหม่ โดยตายพร้อมพระเยซูคริสต์ที่กางเขน ถูกฝังในอุโมงค์พร้อมพระองค์ และเป็นขึ้นจากความตายพร้อมพระองค์ นั่งอยู่ที่ขวามือของพระเจ้า ร่วมกับพระองค์ในสวรรคสถาน พระเจ้าอวยพรครับ